อ้าว
อะไร
อ้าว พูดสิครับ คุณพูดสิครับ
ว่าอะไรครับ
คุณตีเตยครับ เปิดไมค์พูดสิครับ
เปิดไม่ได้
ไม่
โอเค
โอเค
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดี
สวัสดีท่านผู้ชม
ทุกท่านด้วย
ทุกท่านด้วยนะคะ
เสียงมันอาจ
เสียงมันอาจจะกล้องไปนิดนึง
แต่มันไม่นิด
แต่มันไม่นิดนึงแล้ว
ปิดไมค์เถอะนะปิดไมค์
โอเค
โอเคครับผมวันนี้เรามาเล่นกันในโหมด Hide and Seek หรือซ่อนหา
เพื่อนหมดเลย
โอ้โหวัน
สวัสดีสวัสดี แล้วทำไมพวกแกถึงชวนฉันได้ถามจริง
ไป
ทำไมแกเลยด้วยซ้ำทำไมแกถึง
เริ่มเลยนะ เริ่มเลยนะ เอ้ยรอบนี้เป็นซ่อนแอบนะครับผม โหมดซ่อนแอบ เรามากับเพื่อนที่แบบโคตรมาฮือมามอะ
เนี่ย
ปิดไมค์ปิดไมค์ เป็นอะไรปิด ผู้หลอกลวงก็คือคนหานะครับผมลูกเรือก็คือคนแอบ โอเคสีฟ้า
น้องกี้ เราสามารถเปิดไมค์คุยกันได้ด้วยเหรอ
ใช่
ด่านเนี้ย
เป็นซ่อนแอบให้ทุกคน
แล้วทำไมฉันแข็งแล้วเนี่ยอะไรซ่อนจากฉันถ้าเป็นอุปเตอร์
ให้ทุกคนไปแอบ
แปะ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 
ไปแอบไปแอบ
แปะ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  แล้วมันจะมาขยับไม่ได้ทุกคนไปแอบ
คนมันป่วนหน่อยนะมันป่วนหน่อย
ตอน Larikan diri dari
แอบไงดีเนาะทุกคน
ดีแดง
เตยเจอเตยเห็น
โอ้ดี เอาWhere are you
เริ่มหาแล้วบอกนะ
มันหาแล้วพี่ตา
แล้วมันหาแล้ว
เก่งไอ้นี้
ทุกคน
คนเริ่มหาแล้วบอกนะ มาแล้วตอนนี้หาอยู่ โดนจับไปได้แล้วหนึ่ง Tugas gua tinggal satu. Kerjain tugas. Kerjain tugas, kerjain tugasnya, kerjain tugas.
ใครก็ได้ใบให้หน่อยใบให้หน่อยใบให้หน่อย ตายลง
Apa aku masih banyak lagi cuy ini. Tinggal dua.
มี quest ด้วยเหรอ
Cepet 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 cepet. Cepet lagi, satu lagi nih, satu lagi nih aku nih.
เฮ้ย
ท่อไม่ได้ ท่อไม่ได้
Enggak om, enggak aku berada
di office. Aku berada di office. Aku berada di office. Cari gua. Nggak tahu.
Di
Mana? Yes, มาแล้ว
FC ทุกคนมันมี quest ด้วย อ่าฮ่าฮ่าโอ้โห
อะไรอ่ะ
ชนะกันแบบเร็วมาก
Gak seru nih main Smash ini.
ครับผม รอด้วยฮะ
เตยอย่าเชิญเพื่อนเข้ามานะ เอาใหม่เล่นใหม่ เอาเวิร์กช็อป เอาเป็นแบบ
ไม่เชิญเพื่อนนะ
ไม่ต้อง
เพื่อนออกจะน่ารัก
มันไอ้นั่น มันมี <laughs> มันมีแบบ ด้วยไง งั้นเอาแบบซอมบี้แล้วกันนะ มาเข้ามาเลยล่ะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เต้ดูไอ้นี่อยู่
เข้ามาจ้า
เฮ้ยเต้ได้โจ๊กเกอร์
อุ้ยน้องผมได้โจ๊กเกอร์ทุกคน เข้ามาเลย
นี่ดูโจ๊กเกอร์ก่อน
โจ๊กเกอร์มันสมมุติว่าเราเจอศพใช่ไหมเสร็จแล้วเรา report นะฮะ ไม่ใช่เพื่อนก็จะโทษว่าเราเป็นเสร็จแล้วถ้า เราโดนโหวตเราก็จะชนะเลย ถ้าใครมาโหวตเราเราก็เท่ากับชนะแค่นั้นแหละ
ว้าว
มาเข้าห้องมา
พ่วงเพลิง
ผู้วางเพลิงสามารถวางไฟให้เพื่อนติดได้
มันไม่เนี่ยหรอคือราดน้ำมัน
ใช่ เสร็จแล้วก็จุดไฟ จุดไฟ
แล้วคือเราจะไม่โดนเองใช่ไหม
ไม่โดน
ตาย ไม่เข้าสักที
มา
เราไม่เชิญเพื่อนนะ
ใช่ เราอาจจะไปเจอเพื่อนในชีวิตจริงก็ได้ อันนี้เป็นแบบซอมบี้นะฮะ หรือจะเอาเป็นแบบ
เอาคนเดียวดีไหม
เหรอ
เฮ้ย เพื่อนเตยลบเตยไปหนึ่ง
เอาแบบซอมบี้ไหม มีแบบซอมบี้ มีแบบซ่อนหา
เอาแบบซอมบี้
ซอมบี้ ซอมบี้แบบ
หาดีกว่า
ซ่อนหา อ่ะ ได้เลย เริ่มนะ ไม่รู้มันจะไปโผล่ที่ไหนบ้างนะ
นี่
คนปิดไมค์นะ ปิดไมค์ห้ามพูดนะ เริ่ม มันอาจจะไปสุ่มที่ห้องแบบ
เฮ้ย
รอบหนึ่ง
ห้องสวัสดี
ดี
อ้าวเข้ามาแล้ว มีคนอินเดีย อินโดนีเซียด้วย
อันยอง
Hello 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 มีคนไทยสอง มีคนไทยสองคน Hi Hi โอเค สตาร์ท
เริ่มแล้ว
Jangan mau patuh, baru tetap.
ใครจะเป็นนะฮะ ตอนนี้นะฮะ เรามาสุ่มสถานะกันดีกว่า คนหลอกลวงก็คือคนหาลูกเหลือก็คือคนซ่อนนะครับผม <laughs> อันนี้เป็นซอมบี้นะ เอ้ย อันนี้ซอมบี้ใช่ไหมเอ้ย ทุกคนระวังนะ ระวังนะ ระวังไอ้พวก impostor นะ ระวังซอมบี้
ทุกคน
นับหนึ่ง
10นะ
ผมจะขอปิดเสียงฮะ เราจะไม่ฟังภาษา
สาบ้า
ภาษาอะไรต่างๆ
เฮ้ยเป็นหรือเปล่า
No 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 no
ขยะแป๊บ
เออมันมี quest ด้วยเนาะ
ช่วยโอเค
เดี๋ยวเราจะต้องหาทางไปห้อง โอเคได้แหละไป เตยระวังส้ม ส้มเป็น ส้มเป็น ส้มค่ะ ผมไปแล้ว
นะฮะอ้วกกากอะ
เฮ้ย ระวังนะส้ม ส้มกำลังไปทางเตย
คุณกากอะครับ
เร็ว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 ผมไม่ได้กากทุกคน
ส้มบ้านพี่ตาสีนั่นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยรีบดีแป๊บ
เฮ้ยยาสีเหลือง สีเหลืองตามตูดเตยไปแล้ว สีเหลืองตามตูดเตยไปแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าหนีไม่ได้หรอก
อุ้ยคนฟิลิปปินส์ตามไปแล้ว เดี๋ยวเราลองเปิดเสียง
รายงานไม่ได้
งานไม่ได้ ปิดไมค์ด้วย ปิดไมค์ปิด ไมค์
No, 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 no. Mana dia lari? Oh, nih, nih. Eh, eh, goblok. Nggak tekan.
กลับมาที่เดิม
Ayo, ayo.
อู้ใครชนะทุกคน
ไม่เห็น
ใครใครใคร
Easy win.
เหมือนว่ามันจะไม่ค่อยเขาเรียกว่า ไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างชาติที่เขาเรียกว่าเข้ามาปาร์ตี้ชุดนอนกับคนไทยนะผม ส่วนใหญ่ประเทศไทยไม่ค่อยมีเลยนะ งั้นเราเชิญเพื่อนที่เป็นประเทศไทยเข้ามาในห้องเราไหม เอาปะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ได้เลย
เอาไหมทุกคน
21
ผมว่าน่าจะดีนะ
แต่มันปวดนะมันไม่ฟังเรา อยากเล่นแบบธรรมดา
ธรรมดาเหรอหนู
มาเดี๋ยวหนูสร้างให้
ได้เลยได้เลย
เชิญเลยค่ะ
ได้เลย คนเราลองเล่นแบบซอมบี้ไปแล้ว หยุดหยุดหยุดอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง
โอเคทุกคน เราตาแรกห้ามใช้บัตรนะฮะ ตาแรกห้ามใช้บัตรนะฮะ โอเคเริ่มนะฮะ โอเคครับไป เริ่มเลยครับ สวยมาก
สวยด้วย รวยด้วย
ฮัลโหล
ปิด
ทุกคนครับ
ปิดไม่รำคาญ เต้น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 เบาๆอย่าพูด เต้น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  โอ้โหโอ้โห
แป๊บนึง
สีม่วงเลยนะ
อะไรสีม่วง
เฮ้ย
พี่ต้าได้เป็นเหรอ
อยู่เป็นสีม่วง ไม่ ฉันเห็นแสงอยู่
แสง
อ้าวอ๋อแปลว่าวิศวกร
พี่ต้าอยู่ไหน
แต่จะฆ่าพี่ต้า
ยัง ไม่เริ่ม พี่ต้ารู้ได้ไงเป็น
ย่างลำเจถ้าว่าร้อยเลย
คนไทยก็
สีน้ำตาลค่ะ
มันเป็นแน่นอน
พี่ต้าเมือง ไม่แฟร์ แล้วพี่ต้าเห็นได้ไงเตยเป็นอะ
เลยเปิดแฟลชเยอะซะขนาดนั้น หนูเปิดแฟลชเยอะซะขนาดนั้นหนึ่ง
เดี๋ยวหนูฆ่าพี่
ไม่ยอม
อุ๊ย
ฉันเดินอยู่กับสีม่วงเพราะว่าฉันกลัว โดน impostor ฆ่าเนี่ยแหละถึงแม้จะเป็นตำรวจก็เหอะ
Hello สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
เราโหวตข้ามก่อนนะ
โอเค
โอเค ถ้ามีอะไรเดี๋ยว บอกเรานะ
ฉันเป็นหมอดูส่วนสีเขียวเป็นตำรวจฉันจะไปกับสีเขียว ซึ่ง สีเขียวกับฉันมาด้วยกันแต่อยู่คนละหน้าจอนะ เดี๋ยวฉันจะไปกับสีเขียวนะ
ฟังนะทุก
โอเค
ขอถามหน่อยใครเป็น chameleon อ่ะ ค่ะขอถามหน่อยใครเป็น chameleon มาคือเป็นกิ้งก่า
คนนั้นมันเป็น
โอเค
ใครคือคนนั้นแน่ๆ
ผมขอโหวตข้ามนะคะผมขอโหวตข้าม
เราว่าเราโหวตข้าม อะไร
คิดว่าเราจะเป็นสีส้มนะ
เดี๋ยวเราไปด้วยนะ เดี๋ยว ตามไป
สีส้มจะสุกเร็วขึ้นไป
สีน้ำเงินเราขอไปกับเธอ โอเคจะไปกับสีเขียวเพราะฉะนั้นได้ไหม
ทุกคนตามผมมาเลยผมเป็นคนดี
สีส้มผู้ใหญ่นั้นเลยไม่น่า
มาฉันจะตามสีเขียว
ใจเลย
ฉันจะตามสีเขียวไป
พี่ต้า
ไม่
ดิส้มตำดิบปะดู
เฮ้ย ไอ้ส้ม ไอ้ใช่ฆาตกรจริงปะเนี่ย เดี๋ยวไปด้วยนะพี่ต้า
ได้เลยได้เลย
ได้โอเค
เฮ้ย อย่าฆ่านะ ถ้าฆ่านี่นะ unfriend เด็ดขาด
ฆ่าแน่นอนไม่ฆ่าแน่นอน
ปิดทำไมเนี่ยฮะ
อะไรใครปิด
เกลียดแล้วเนี่ย ฆ่าไม่ได้ unfriend เลยเนี่ย
เพื่อนค่ะ ฆ่ารักอีกครับ ห้องไฟฟ้า
โอเค ผ่านนะคะทุกคน สิ้นภารกิจ
ถ้าไม่อยู่ดีๆก็เดินช้า
เฮ้ย สีส้ม
ส้มไปเนาะ อยู่ดีๆก็เดินช้า
นั่นแหละ เอาเลยเพื่อนโหวตเลย
เฮ้ยไม่มีสัญญาณเดินโคตรช้าเลย นึกว่าเล่นเล่นอ้าว
ฆ่ากันเร็วจังเลยอ่ะ ไอ้สีน้ำตาลนั่นแหละเป็นคนฆ่าเข้ามาปุ๊บเห็นกับตาเลย
ทุกคนสีส้มนะคะผมเพราะว่าสีส้มเมื่อกี้ผมอยู่ในห้องแอดมินใช่ไหมทีนี้มันลงท่อพอมันเห็นผมไปอยู่ในหน้าใน ทางออกแอดมินเนี่ย สีส้มมันกระโดดขึ้นมาจากท่อแล้วก็มา
เขาเองนั่นอยู่เขาเองนั่นอยู่ไม่ทางพูดทำไม
เข้ามา <laughs> ชิปผมนะครับผมนะ สีส้มกับสีชมพูทุกคน ตอนนี้นะคะสีส้มกับสีชมพู เปิดเสียงก่อนนะคะ
คนร้ายนั่นก็คือ
ตอนนี้ฉันรู้สองคนที่อยู่ใกล้สุดตอนแรกแล้วก็สีม่วงกับสีฟ้า เข้าไปในห้อง
โอ้ยพอแล้วกันนะ ฉันไม่ค่อยไว้ใจสีน้ำตาล
คือถ้าเราพิมพ์
ขอไปกับสีส้มได้ไหม
คือถ้าเราพิมพ์ข้อความหลังเราตายเพื่อนก็ไม่เห็นนะ
เราจะจับตาดูนายเอาไว้
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
เดี๋ยวฉันไปกับสีม่วงต่อแล้วกัน เราจะ
คุณระวัง
แต่ที่แน่ๆฉันไม่ไว้ใจสีน้ำตาล
คนสีนี้กับสีนี้
ไม่มากู
ไม่โหวต
กีตาร์คนเดียว
อ้าวใครเป็นคนบอกว่าสีเหลืองเป็นคนรอบรู้ทุกสิ่ง
ทำไมสีแน่จริง
วิญญาณนะ
หลายตัว ก็จะแพ้ไป
หวัดดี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 
วิญญาณร้ายๆตัวก็จะแพ้
เอาไปทำ quest ไปทำ quest
กินไปเลยโรงอาหาร เว้ย เว้ยเขา เว้ย เว้ยแน่จริงไปให้ไกล เออ วิญญาณฉันจะกดโอทูเตะเอง คิดว่าฆาตกรกากงั้นเหรอ ไม่ กาก แน่จริง ผีมาทำโอทูเลย
ทุกคนไอ้นี่มันบ้า <laughs> ไอ้นี่มันบ้า
วิญญาณไม่ได้บาป
วิญญาณไม่ฆ่าใครทั้งสิ้น
เมื่อกี้อยู่ดีๆเดินด้วยกันอยู่เลยไม่ใช่หรอทำไมตายอ่ะ งง
ผีไม่รู้
สีน้ำตาลอีกแล้วเหรอ
ผีไม่รู้ แต่ผีสงสัย
เออเออเออ
สีส้ม เมื่อกี้จะเป็นหมอดูอะจะส่องไอ้สีส้มดูอะมันกำลังเลือกอยู่ดีพอเลือกเสร็จแล้วมันขึ้นเป็น impostor เว้ย ซึ่งหลังจากนั้นพอมันขึ้นเป็น impostor ฉันเดินมาไกลๆเพราะไอ้สีส้มมันหลังจากนั้นก็มีศพแตกเลย
เออผีผีผีเรารู้แล้วนะว่าสีอะไรฆ่าพวกเรา
ที่ไม่ใช่สีส้มอะแล้วดีๆสีส้มก็ว่าหายไปเลย
สีส้มกับสีชมพู
โอ้ my god หายไปต่อหน้าต่อตา
โอ้
ผมไม่รู้
ไม่ เกิด
เอ้ย
โอ้
ผมบอกหน่อยผมยอมรับก็ได้ว่าผมเป็นฆาตกรแต่ว่าช่วยผมบอกทีเมื่อไหร่ผมจะได้เป็นยามน่ะทั้งที่ผมเลือกบัตรยามไปสิบสิบอันแล้วนะ
ผีขอถามเลย
มันไม่ยอมเป็นได้สักที จะเลือกยามได้คนชั่วจะเลือกยามได้คนดีเมื่อไหร่ผมจะได้เป็นยาม
ฉันเนี่ยแหละตำรวจ
เอม
ผีขอถามอะไร
อ่ะให้ตำรวจมายิงผมดีกว่า จะได้ฆาตกร
โอเค สีเขียวแล้วก็
อ่ะสีส้มบอกหน่อยว่าใครเป็น impostor
ทุกค น
ผมสงสัยใครรู้ไหมใครสงสัยสี
เอ อ
เดี๋ยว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 งงงงงง
เราสงสัยสีม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันงงฉันงงฉันงง
อย่ามายิงเราเลย เข้ม
ต้องเป็นแน่
โวสีม่วง
ลูกเองไปยิงเรา
แล้วทำไมสีน้ำตาลไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ว่าสีส้มถือปืนไว้ถือปืนไว้
แล้วคุณคิดที่ผมนะ
เล่น
นั่นไปกับสีม่วงต่อแล้วกันนะ
สีเหลืองเธออายุเท่าไหร่เหรอ
ฉันกด report นะเพราะฉันไม่รู้
สีส้มกับสีเขียวมาปะทะกันไงยิงปืนไว้ใครเร็วกว่าก็ตาย
ใช่ไหมคะ สีเหลืองเธออายุเท่าไหร่
ไม่ต้องถามนะสุ่มทำไม มันเผลอกด
เมื่อกี้ไม่มีคนออก ก็มีสองคน
ปิดไมค์ด้วยเตย นี่แค่นั้น สบายผีไม่ต้องทำอะไร ดาวน์โหลด quest ดาวน์โหลด quest ดาวน์โหลด quest
ฮะทำไมกูได้พูด ก็รีบไปทำ quest กันสิ กูมุดท่อเล่นบายใจ
สีม่วงเดินหายไปไหนอ่ะ
ไม่ทุกคน
เดินอยู่ด้วยกันดีๆทำ quest อยู่ด้วยกันดีๆเดินหายไปเฉยเลย เหรอ
อ๋อเมื่อกี้กำลังเดินไปซ่อมอีกห้องนึงไงในห้องแอดมินอะไรไม่รู้เนี่ย นั่นแหละกำลังเดินไปซ่อมอีกห้องนึง ก็เห็นเดินยืนนิ่งก็เลยจะไปซ่อมให้อีกแบบนึง
ก็คือฉันกำลังทำ quest ไอ้แก๊สอยู่ฉันทำ
ผมย้ำอีกรอบนะสีส้มกับสีชมพู
กันด้วยสีม่วงอ่ะ ของคนที่แปลว่า
มาก็ได้โอเคเขาจะไปซ่อม
ถ้าทุกคนไม่เชื่อ
คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับผมสีส้มไปแล้ว เจเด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  เด โอเคทุกคน งั้นคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีผม ก็ชิวๆอ่ะเนอะ บ๊ายบาย โอ้โห คือเกม Super Sus นี่สนุกจริงๆนะครับผม กลางเดือนนี้เราไปหาเกมใหม่เล่นกันเลยดีกว่าเนาะ บ๊ายบาย จุบุจุบุจุบุไอ้ได้บัตรอะไรอะ ได้บัตรลูกเรือ บ๊ายบาย